ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ยังเป็นพระที่เล็กๆอยู่นะครับผม วันนี้ก็เอาพระชัยวัฒน์นะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผมซึ่งก็เป็นพระที่ องค์เล็กๆนะครับผม ครับก็คือองค์นี้นะครับ แต่เล็กๆนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งก็สวยงดงามนะครับผม ครับซึ่งก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับ จากคุณปู่คุณพ่อนะครับที่ท่านสะสมไว้ตั้งแต่สมัยท่านเป็น ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม แล้วก็ท่านก็ได้เป็นนายฮ้อยด้วยนะครับคุณปู่นะครับผม ช่วงท่าน ยังแข็งแรงอยู่ท่านก็โอ้โหครับโชคชนพอสมควรครับ ซึ่งท่านก็เป็นนายหอกนายฮ้อยนะครับก็โชคชนไปหลายจังหวัดอยู่ครับผม ท่านก็สะสมไว้ เพื่อท่านไปเจอพระท่านก็ สะสมมาเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผม พอ ท่านเสียชีวิตไปผมถึงได้มา ค้นดูนะครับว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยทยอยเอาออกมาฝากให้ได้ทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งพระองค์นี้ก็สวยงดงามมากๆนะครับผม ก็เป็นพระชัยวัฒน์นะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าวัดไหนนะครับ ตามพี่ชายก็ไม่รู้นะครับผมก็เป็นนะว่าเราก็เอาพระดู เป็นบรรยายเอาแล้วกันนะครับผม คือบางครั้งผมก็อาจจะพูด ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ คิด ไม่ออกครับว่าจะพูดอะไรบ้างนะครับบางทีก็ผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะพูดไม่ อันนี้ เท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โคโคขักๆนะครับพูดถึงนะครับผมก็คงไม่ว่ากันนะครับผม คือไม่ได้ทำเป็นคลิปแล้วก็มา ทำเป็นสกู๊ปพูดออกมานะครับผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นครับนี่คือสดไปเลยนะครับผม แต่ก็แค่อัดเป็นคลิปนะครับ ยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ครับเราก็มาดูพระกันนะครับว่า สวยงดงามมากแค่ไหนนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณปู่ ได้มาอย่างไรนะครับผมและตอนไหนนะครับก็มีแต่ว่า เห็นก็เอาไว้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ก็เลยไม่รู้ประวัติที่มาที่ไปนะครับ คงไม่ว่ากันนะครับผม เราก็มาดูพระว่าเป็นยังไงบ้างสวยงดงามมากแค่ไหนก็พอนะครับ แต่จริงๆก็อยากจะซูมมากกว่านี้ครับแต่กลัวภาพแตกนะครับผม ครับ กล้องก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โทรศัพท์ก็ราคาไม่แพงนะครับผมแค่ 4-5 พันเองนะครับผม ก็อาจจะไม่เหมือนที่เขาเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม เรามีแค่นี้แล้วก็เอาแค่นี้นะครับพอได้ถ่ายทำให้ได้ชมกันนะครับผม แต่ว่าพระก็สวยนะครับ ดูหน้าตาท่านนะครับคมชิบนะครับผม ยังคมยังครบอยู่นะครับผม ดูหน้าตาท่านนะครับ แต่ถ้าผู้ใด รู้ก็ ชี้แนะทางคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผม น้อมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผม ออกความเห็นมาได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระวัดไหนนะครับก็คงไม่ว่ากันนะครับผม แต่ก็สวยงดงามนะครับ จะเป็นพระองค์เล็กๆนะครับผม ก็มีตะเข็บข้างนะครับน่าจะเป็นพระหล่อนะครับผม หล่อโบราณนะครับ แต่ก็สวยครับสวยงดงามครับ แต่ก็สวยงดงามนะครับผม เป็นพระที่เล็กๆนะครับผม นี่ค้นเจอก็มา ตามคลิปให้มาฝากให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ โอ้จมูกโด่งเลยนะครับผมหน้าตาครบเลยนะครับขนาดเก่าๆนะครับ กลัวพระหล่นมือก็ เหมือนกันครับเล็กครับเล็กนิดเดียวนะครับผม สวยครับสวยงดงามนะครับ ครับชอบก็กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม พระนี่ก็ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ คือน่าจะ วางเนี่ยนะครับ ถูกนั่นถูกนี่นะครับก็อาจจะนี่ครับผม ก็จะมี การสึกบ้างนะครับ แต่หน้าตาท่านนี้ยังเจ้าอยู่นะครับผม สวยครับ สวยงดงามนะครับ พูดถึงว่าพระเก่าพระ เก่าแก่อย่างนี้เก็บอย่างนี้นะครับ ราคาผมคิดว่าน่าจะแพงนะครับ ถ้าอยู่ในมือเซียนนะครับผม น่าจะราคาสูงมากๆนะครับ และอีกอย่างก็หาชมได้ยากนะครับผม ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆนะครับผม ราคาก็อาจจะสูงไปตามนั้นนะครับ ถ้าตกในมือเซียนเขานี่โอ้ยิ่งจะ สูงมากๆเลยนะครับผม ครับยังไงก็กดฝากด้วยนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม พูดมากก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับผม ด้วยความจริงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้าครับผมว่ามีพระอะไรบ้างครับ ที่จะทำคลิปให้ได้ชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ